สวัสดีครับ ผมเซลบาสนะครับโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับ วันนี้บาสพามาอยู่กับ Yaris Cross อีกหนึ่งคันที่พร้อมส่งมอบนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดเริ่มต้นนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และคุณผู้ชมอยู่กับสีเทาดำเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยนะครับ วันนี้บาสเอาโปรมาฝากเหมือนเดิมครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ และคันนี้บาสก็แต่งและอัปเกรดให้แบบจัดเต็มเช่นเคย เดี๋ยวบาสจะพาชมเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้บาสแต่งอะไรให้บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับด้านหน้าของเขาเนี่ยอธิบายสเปคโดยรวมก่อนว่าคันนี้ของเขาเนี่ยก็จะราคาถูกกว่าตัวรองท็อปเนาะประมาณ หกหมื่น นะครับสิ่งที่จะขาดไปสำหรับรุ่นนี้ก็คือจะเป็นพวกระบบ Safety Sense แล้วก็ตัวราวหลังคานะครับแต่ว่าคันนี้ก็ประหยัดคุ้มค่าเช่นกันนะครับด้านหน้าสิ่งที่บาสแต่งให้นี่เลยครับกรอบไฟตัดหมอกโครเมียมนะครับหรูๆแบบนี้เลยนะครับตัวรถสีเข้มครับเราได้วัสดุโครเมียมมาเสริมนะครับตัวนี้มันก็จะเพิ่มความหรูหรานะครับมันก็เข้ากันได้อย่างดีเลย นอกจากนั้นไม่พอตัวนี้คิ้วกันชนด้านหน้าโครเมียมนะครับ อ่า สวยๆ luxury แบบนี้เลยด้านหน้าได้แบบนี้เลยนะครับ ไฟของเขานะครับก็เปิดปิดออโต้อยู่แล้วเนาะนะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากเลยด้านข้างนะครับ จะเป็นตัวล้อตัวนี้นะครับ จะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ขนาดเท่าเดิมแต่บาสเปลี่ยนลายให้ครับ ตัวนี้จะเป็นล้อของตัวรองท็อปนะครับ เพราะว่าล้อของตัวเริ่มต้นเขาจะเป็นล้ออลลอยสีเงินนะครับ มันอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าชอบมากให้บาสเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้จัดให้เลยสำหรับอุปกรณ์อื่นๆนะครับของแถมพื้นฐานเช่นกันสาดทั้ง สี่ ชิ้น หรือว่าจะเป็นตัวฟิล์มใสกันรอยตัวนี้นะครับบาสก็แถมให้อยู่แล้ว ตัวฟิล์มเองก็เป็นเกรดเซรามิกอย่างดีนะครับ ลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาที่ด้านหลังนะ สำหรับคันนี้นะครับก็สเปคของเขานะครับ ก็เรียกได้ว่ามาครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องถอย แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์รอบคัน ไม่ใช่เซ็นเซอร์รอบคันสิเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ตัวถาดท้ายเก็บของภายในก็แถมให้อยู่แล้วครับ อ่าเดี๋ยวบาสพาชมภายในอีกทีนึงนะครับมาชมภายในกันต่อนะครับสำหรับภายในเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว scuff plate ตัวนี้นะครับ ก็ได้ประโยชน์การใช้งานเต็มๆเลยครับการริ้วรอยต่างๆ ได้ความสวยงามด้วย ต่อมานี่ครับไฟสองเท้า ตัวนี้ก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้กับตัวรถครับ ตัวไฟทำงานเฉพาะเปิดประตูเท่านั้นนะครับ เวลาปิดประตูครบทุกบานเนี่ยไฟก็จะดับนะครับ ตัวนี้เลือกสีได้อยู่แล้วลูกค้าท่านนี้เลือกสีชมพูนะครับ อีกอย่างหนึ่งนี่ครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังเลยตัวนี้เป็นระบบ Wi-Fi นะครับของ Pioneer ตัวนี้ก็ดีมากๆเลยครับ ยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวสเปคโดยรวมของเขาเนี่ยหน้าจอนะครับก็เป็นแบบ สิบ นิ้วเนาะตัวนี้รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังหมดแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ ประมาณนี้ สำหรับคุณลูกค้านะครับ ที่ต้องการเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แล้วก็ให้บาสแต่งอัปเกรดฟรีนะครับ แบบคันนี้เลย ก็สามารถทักข้อความหาบาสได้เลยนะครับ